สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสนามใหม่กันครับ กับระบบใหม่ เดี๋ยวระบบใหม่ไอ้ status นี้เดี๋ยวค่อยพูดคุยกัน มันเหลืออีกหนึ่ง เล่นไม่ทันอยู่ละ สร้างแม่ง wave 2เลเวล2เลเวล1ไม่ทันได้เล่นเลยเลเวล2มาละ กำแท้ อันนี้เปลี่ยนใหม่ชื่อ เล่นครั้งแรกครับ ไม่รู้อะไรเลย เลเวล1ก็ยังไม่ทันได้เล่น นี่มาเลเวล2โชคจริงวันนี้ เหลือแค่1นาที ประกาศอะไรก็ไม่รู้ เปลี่ยนมา เปลี่ยนไปก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรโอ้ ชนกันตอนไหนเนี่ย ชนมั่วๆตามคนอื่น มั่วไว้ก่อน พ่อสอนไว้ ที่ควันมันขึ้นหัวควันมันดำ เป็นอะไรก็ไม่รู้ ลาวาก็แม่งห้ามโดดโดนแล้วแม่งเลือดลด เก็บเก็บเก็บ ด่านนี้เจ๋งครับ มี TR กับ EXP ให้เก็บด้วย โชนเข้าไป เฮ้ย กำ โดน เปิดละ ด่านนี้ไวดีครับ จบไวดี มีแค่2ช่วง แต่เล่นยากครับ เฮ้ย โดนอะไรวะ ห้ามโดนไฟสีฟ้าครับ มีเป็น damage ด้วยครับ190ประมาณ95ครับ ถ้าเกรดก็100 200เฮ้ย200มาจากไหนวะ เฮ้ย อ้าว เลือด เฮ้ย อันนี้ก็แม่งห้ามโดนหลบ200ทำไงกันวะ อ้าว เฮ้ย เฮียโดนทีเดียวตาย ปลัว เน่า คงไม่ผ่านแล้วล่ะ วันนี้ได้เล่นแค่รอบเต็งเลย รู้สึกจะมี4ด่านครับ ด่านแรกไม่ทันได้เล่น เซ็งเบย ไออีก 200ทำไงอะ อ๋อหรือ อารินชหรือเปล่าวะ ถึงได้200น่าจะใช่มั้ง อ่ะยอม อ่ะอันนี้ก็สุ่มได้ของครับถ้าชนะ และก็จับ ไม่ได้อะไรเลยครับโอ้โห ไม่มี วันนี้ได้ทันแค่เล่นรอบเดียวครั้งแรกด้วย มึนๆ หมดยังวะ น่าจะหมดละ ก็ status กัน จาก10เพิ่มเป็น15ครับ ก็ไม่แตกต่างอะไรกันมาก ความจริงก็อยากใส่ แต่ มีแค่นี้นะครับทั้ง ID ก็ขอจบแต่นี้ครับ คลิปหน้าเดี๋ยวว่างๆตอน